สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและก็สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ดูตามชาร์ตที่อาจารย์วางไว้นะคะชาวกรกฎคือผู้ที่เกิด15กรกฎาคมถึง16สิงหาคมอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะค่ะเราจะเริ่มต้นที่ พลังงานไพ่ ให้กับชาวกรกฎนะคะอาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่นะคะเปิดดวงให้กับชาวกรกฎนะคะ พลังงานไพ่ของชาวกรกฎไพ่ใบที่1ค่ะ ไพ่บอกว่าเป็นพื้นที่แห่งความสำเร็จค่ะหมายเลข78คู่มิตรใหญ่ขึ้นมาเลยนะคะ หมายเลขสวยงามเลยค่ะ จริงๆพลังงานไพ่ใบนี้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะเพราะเป็นคู่มิตรมหามิตรใหญ่ ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูอยู่พื้นที่แห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจะต้อง มีเป้าหมายบางอย่างที่จะทำและตรงนี้ท่านทำสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะพลังงาน ใบถัดไปในภพการเงินของชาวกรกฎนะ ชาวกรกฎได้ไพ่พระอาทิตย์ค่ะ ได้หมายเลข51เป็นเลขคู่มิตรด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในภพการเงินและเป็นเลขคู่มิตรแสดงว่า51เนี่ยเป็นเลขของครูบาอาจารย์เป็นเลขผู้ใหญ่ กับลูกศิษย์ตามตำนาน ของดวงดาวนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการหารายได้เนี่ยนะคะชาวกรกฎ โดยเฉพาะใครทำงานรับราชการเนี่ย การเมืองการปกครองก็ได้นะดีมาก หรือค้าขายที่เกี่ยวข้องกับ เครื่องประดับหรือพลังงานไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะคะในด้านนี้ก็จะปังมากๆแต่ถึงไงเป็นภาพของพระอาทิตย์ คือชื่อเสียงความสำเร็จอยู่แล้วและอยู่ในตำแหน่งการเงินที่ขยายตัวตนท่านเป็นพื้นที่แห่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎจึงมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ๆปังมากๆเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะพลังงานไพ่ใบถัดไปในตำแหน่งสหชาการเดินทางการคอนแทคติดต่อนะคะ ท่านได้ไพ่ลงมือทำนะลงมือทำก็แปลว่า ท่านจะต้องทำไม่ใช่แค่คิด มีเป้าหมายอะไรต้องจัดการต้องทำต้องเหนื่อยหน่อยต้องออกแรง นะคะไม่ใช่สร้างวิมานในอากาศแล้วจะสำเร็จอันเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้ลงมือทำถึงจะสำเร็จหรือ ในตำแหน่งสหชาเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการคอนแทคติดต่อเนี่ยในเมื่อในมือนึงถือดาบถือขวานถือค้อน ดาบกับค้อนเนี่ย อันนี้ก็แฝงในยะของความขัดแย้งไว้ด้วยถึงแม้ หมายเลขที่ได้เป็น28คู่สมพลก็ตามแต่บางอย่างเนี่ยอันนี้มันจะติดในแง่ของคู่หนี้สินก็ได้ถ้าเป็นภาพเสียนะอาจารย์จะแปลจาก ไปกระทบเรื่องดวงดาวให้ท่านผู้ชมเข้าใจได้ด้วยกันแล้วกันเนาะ28เป็นคู่สมพลแต่ก็เป็นคู่หนี้สินหรือคู่มีปัญหาได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะดาวจันทร์กับ ดาวพระราหูอ่ะเขาเป็นคู่แบบ ในนิทานนะคะที่พระราหู เป็นพ่อค้านะ นางจันทร์เป็นหนี้ทีนี้พอภาพเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อาจจะเตือนในเรื่องของการลงทุนหรือการเซ็นสัญญาค้ำประกันกับใครนี่ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะในตำแหน่งภาพอยู่ที่สหชะโดยเฉพาะในเรื่องของเพื่อนฝูง นะเพื่อนฝูงหรือ ญาติพี่น้องก็ยังได้ด้วยนะอันนี้ท่านต้องดูดีๆว่าท่านจะเซ็นสัญญาเอกสารหรือ จะเป็น ระวังเป็นหนังหน้าไฟต้องมารับผิดชอบอะไรบางอย่างนะคะในความหมายอาจารย์แปลจากหน้าไพ่นะโอเค ในตำแหน่งที่อยู่อาศัยหรือบ้านนะคะ พันธุบ้านท่านเป็นยังไง ว้าว ขนลุกเลย ที่บ้านท่านบูชาพญานาคเหรออาจารย์ขนลุกมากเลย คือมีหลายองค์เนาะ อาจารย์บอกเลยว่า บ้านท่านเนี่ย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก และโดยเฉพาะบูชาพญานาคอย่างแน่นอน นะ บ้านอลังการบ้านหลังใหญ่ก็ได้ แต่นั่นแหละนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะสื่อถึงความขัดแย้งได้ด้วยเหมือนกัน หมายเลข34คู่ศัตรู นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเตือนนะคะว่าระวังความขัดแย้งในเรื่องทรัพย์สินที่ดินมรดกที่จะเกิดขึ้นยิ่งมาขยายอยู่กับไพ่เนี่ยเห็นไหมคะเป็นเรื่องของความขัดแย้งเนี่ยสหชาพันธุเป็นไพ่ที่บอกว่าลงมือทำแล้วบอกว่าเลือกนะแต่ action ของไพ่มันอาจจะเป็นประเด็นนะคะเพราะฉะนั้นให้ระวังความขัดแย้ง เรื่องของพี่น้องญาติพี่น้อง หรือเพื่อนโดยเฉพาะในเรื่องของ การแบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของทรัพย์สินมรดกอะไรประมาณนี้นะที่อาจจะเป็นประเด็นปัญหา อยู่บ้างนะคะแต่ยังไงก็ตามในตำแหน่งตัวตนท่านกับตำแหน่งกดุมภะดี เราก็ระวังแค่ตรงนี้ว่าการยอมกันได้หรือการ balance เนี่ยนะถ้า ดูดีๆถ้าคุยกันดีๆก็ผ่านได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปในตำแหน่งบุตรตาบริวารลูกน้องก็ได้นะน้องก็ได้ หรือการลงทุนการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆสักอย่างของชาวกรกฎได้ไพ่อะไร มีคุณค่าค่ะ นะคะภาพ เหมือนเป็นนักรบ นะถือดาบถือ เขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนบังเกอร์ อาจารย์เรียกไม่ถูกแล้วฮะที่มันใช้กำบังอะนะคะ เพราะฉะนั้นในตำแหน่งบุตตะเนี่ยเป็นไพ่แบบนี้ถามว่าท่านลงทุนได้ไหม นะฮะไพ่บอกว่ามีคุณค่าแน่นอนค่ะมีคุณค่าก็แปลว่า มันมีค่ามีราคาที่จะเกิดความสำเร็จได้แค่ไพ่ใบนี้ท่านจะต้อง ระมัดระวังเหมือนกันเพราะถือกำบังอยู่แล้วก็ถือดาบนะคะเพราะฉะนั้นการลงทุนครั้งนี้มันต้องสู้ต้องลุยและก็ต้องใช้เวลานะคะในการทำมันจะไม่ได้แปลว่าสำเร็จง่ายๆนะคะเพราะดาบมันก็คือเรื่องที่จะต้องลุยต้องสู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นชาวกรกฎถ้าท่านจะลงทุนในเดือนนี้ท่านจะค่อนข้างเหนื่อยนะท่านก็ต้องดูดีๆก่อนด้วยนะคะ ต่อไปในภพอริค่ะ อริคืออะไร เนี่ยค่ะยากลำบากเห็นไหมเหมือนรูปเข็นครกขึ้นภูเขาอะ คือเข็น เขาเรียกลูกโลกก็ได้เนี่ยเข็นขึ้นไปเนี่ยหนักเนี่ย นะคะเพราะฉะนั้นคือความหนักเหนื่อยความลำบากนะคะเพราะฉะนั้นอยู่ในตำแหน่งอริ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะแปลรวมกันแหละว่าอะไรก็ตามที่มันหนักเกินไป เราก็อย่าไปฝืน ระวังสุขภาพได้เนี่ยเข่าขาเนี่ยมีปัญหาการยกของหนักการทำอะไรเกินกำลังของตัวเองอันนี้ต้องระวังนะคะระวัง หรือศัตรูเนี่ยนะคะ ศัตรูนี่ก็เป็น ในสิ่งที่แบบอาจจะยืดเยื้อได้ด้วยนะ ศัตรูเก่าๆเนี่ยก็ต้องระวังนะเลข37เป็นคู่ศัตรูด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังสำหรับกรกฎนะคะโอเคเรามาดู ในตำแหน่ง ความ <coughs> ขอทานโทษค่ะตำแหน่งความรัก ตำแหน่งความรักบอกว่ากำหนดเอง เหมือนภาพ เทวดา ท่านกำลังแผงศรน่ะ เทพองค์ไหนนะแผงศรนะอาจารย์ก็จับชื่อไม่ได้นะเป็นภาพเทวดาแผงธนูแผงศรก็แล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่ในตำแหน่งความรักแบบนี้นะ ก็ต้องบอกว่าระวังความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันเธอคิดอย่างฉันคิดอย่างหรือแม้กระทั่งระวังรักซ้อนรักสามเศร้า อาจจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันได้เกิดขึ้นแต่ถ้าถามว่าถึงขั้นเลิกไหมไพ่บอกว่ากำหนดเองก็แสดงว่าชาวกรกฎนี่จะเป็นผู้ที่ตัดสินใจ ว่าท่านจะเลิกหรือไม่เลิกก็ได้ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นแต่ด้วยที่ว่า ไพ่เนี่ยเขาจะเล็งกันหรือตำแหน่งปัตตนิจะเล็งกับตำแหน่งลัคนาอยู่แล้วนะ พอลัคนายังเป็นพื้นที่แห่งความสำเร็จอยู่อาจารย์จึงมองว่าแม้ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม ก็ไม่ได้แปลว่าจะเลิกกัน แต่แค่เหนื่อยที่จะต้องประคับประคองที่จะยอม ให้ ตัวเองเขาเรียกว่า ไม่สบายใจบ้าง รักษาแบบพื้นที่อะ <laughs> พื้นที่แห่งความ รักษาพื้นที่หรือรักษาคนรักบางครั้งมันก็ยอมในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากยอมแต่อาจจะต้องยอมอะไรประมาณนี้อาจารย์มองประมาณนั้นอยู่ที่ กรกฎกำหนดเองด้วยอ่ะต่อไปอันนี้ต้องระวังแล้วไพ่ขึ้นกระทันหัน ในตำแหน่งมรณะต้องระวังสุขภาพหรือระวังเรื่องของ รถนะ เช็คสภาพรถด้วย เรื่องของเบรกเรื่องระบบไฟ ระวังอุบัติเหตุอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ถึงว่าจะถึงขั้นรุนแรงแต่อาจารย์แปลไว้ก่อนเพราะนั้นเมื่อไพ่ออกเนี้ยท่านจะต้องแก้ดวงแล้วอยู่ในตำแหน่งเนี้ยสุขภาพก็อาจจะเป็นเรื่องของ ช่องท้องเนาะในตำแหน่งเนี้ยช่องท้องมดลูก นะคะ ถุงอัณฑะอย่างเงี้ยนะคะผู้ชายเนาะถ้าผู้หญิงก็รังไข่อย่างเงี้ยต้องระวังนิดหนึ่งแล้วล่ะดีที่สุดบางท่านมีเรื่องที่จะร่องเหมือนกับ ผ่าตัดเสริมความงามอย่างเงี้ยอันนี้ไพ่นี้จะดีไปอยู่ในตำแหน่งสุขภาพเป็นแบบเนี้ย นะคะหรือท่านมีเกณฑ์ซ่อมแซมอะไรที่เกี่ยวข้องกับ บ้านที่อยู่อาศัยก็ได้มันเป็นการแก้เคล็ดไปเลยนะ ต่อไปนะคะในตำแหน่งผู้ใหญ่ตำแหน่งสุภาพชื่อเสียงความสำเร็จ การตอบแทนบุญคุณค่ะเพราะฉะนั้นท่านกับผู้ใหญ่นะ ผู้ใหญ่ดีกับท่าน หรือพ่อแม่ดีกับท่านในตำแหน่งสุภาพยังแปลว่าพ่อด้วยนะ เราต้องตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ นะเป็นลูกที่กตัญญูกตเวทีนี่แหละความกตัญญูกตเวที จะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะไพ่บอกว่าตอบแทนบุญคุณเนาะ ถ้าท่านอยู่ ในสิ่งที่ดีอาจารย์มองเลยว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนจะ support ท่านตลอดไป หรือคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นภาพคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ ก็จะดูแลชาวกรกฎอย่างดีหรือหัวหน้าเจ้านายอย่างเงี้ย ขอให้เรา อยู่เขาเรียกว่าอยู่ให้เป็นคือทำตัวให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะเป็นภาพคนนั่งอยู่เลยอ่ะ กับนั่งคุกเข่านะ ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะแสดงว่ารู้จักสัมมาคารวะนะคะ ต่อไปในตำแหน่งการงานค่ะกรกฎท่านได้ไพ่อะไร ผู้ชายดุ <laughs> ถ้าบอกอย่างนี้ก็อาจจะแปลว่าใครมีหัวหน้าเป็นผู้ชายก็อาจจะหัวหน้าจะเข้มงวดกวดขันนิดหนึ่งในเรื่องการงานอาจจะมองว่า ช่วงเดือนนี้กรกฎอาจจะต้องมีงานที่ค่อนข้างเนี่ยงานแก้ไขเยอะก็ได้เนี่ย ตำแหน่งเนี่ยมันเป็นไพ่เหมือนสายฟ้าเนาะ กระทันหัน โยกกับตำแหน่งกัมมะที่จริงถ้าเรามองในเรื่องดวงดาวเขาเรียกว่าตำแหน่งดาวมันถึงกันเพราะฉะนั้นไพ่มันก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงในตำแหน่งคำว่าโยกได้ด้วยนะ พอเป็นโยก เป็นผู้ชายดุกับกระทันหันก็แปลว่าระวังเรื่องงานอาจจะต้องมีงานที่ต้องแก้ไขมีงานที่ต้องซ่อมอาจต้องโดนงานตีกลับอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อไพ่เขาเตือนกรกฎก็ต้องดูแล้วว่าเฮ้ยงานเราเนี่ยเช็คแล้วเช็คอีกหน่อยว่ามันบกพร่องตรงไหนไหมเราเลินเล่ออะไรไหม นะคะไม่งั้นอาจจะโดนดุเหมือนจะบอกว่าผู้ชายดุได้ด้วยเหมือนกันนะ โอเคในตำแหน่งลาภะค่ะ ในตำแหน่งลาภะหรือโชคลาภนะคะไพ่บอกว่านั่งสมาธิ ถ้าท่านต้องการโชคลาภ นะไพ่บอกนี้ให้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้ แผ่เมตตาให้ เจ้ากรรมนายเวรถวายบุญให้กับเทพเทวดานะคะ แบบเนี้ยรับรองโชคจะเข้ามาหมายเลขโชคลาภของท่านได้หมายเลข69นะชาวกรกฎ คือตำแหน่งโชคลาภเราจะมองอยู่ประมาณ1นะตำแหน่งคำว่า ลาภะตำแหน่งสุภะก็ได้ด้วยนะ5 6 9นะคะแล้วก็ตำแหน่งกระดุมพระเนี่ย51ตำแหน่งตัวตน78แล้วก็ตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่น่ามองตำแหน่งบุตตะ66นะคะ โอเคแล้วแต่ท่านนะบางท่านก็อาจจะชอบซื้อลอตเตอรี่ก็ได้อย่างอาจารย์ก็ ซื้อลอตเตอรี่แต่ไม่ชอบเล่นหวยแล้วไม่เล่นนะคะแต่ชอบซื้อลอตเตอรี่เนาะโอเค อ่ะในภพ ความในใจหรือภพวินาศ เป็นอะไร ปักหลัก ปักหลักแปลว่า คืออาจารย์มองอย่างนี้ชาวกรกฎเนี่ย ท่านไม่อยากมูฟไม่อยากย้ายอะไรแล้วถ้าทำงานท่านก็มีความรู้สึกว่าอยากทำอยู่ตรงนี้นานๆอยากทำให้มันมั่นคงและความสำเร็จอยู่จนเกษียณก็ได้นะอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือถ้าความรักก็ไม่อยากเปลี่ยนแปลงแล้วเจอคนนี้ก็อยากที่จะมั่นคงกับคนนี้ไม่อยากเปลี่ยนแปลงแล้ว นั่นคือความในใจของชาวกรกฎนะต้องการความมั่นคง นะประมาณนั้นโอเคเรามาดูไพ่สรุป ไพ่สรุปของชาวกรกฎค่ะ ไพ่บอกว่า ได้อย่างเสียอย่างนะอันเนี้ย ถ้าไพ่บอกว่าอย่างนี้นะในตำแหน่งสรุปเนี่ย อาจจะเป็นประเด็นค่ะว่า ของบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะครอบครองได้ทั้งหมด ต้องยอมตัดใจต้องชั่งน้ำหนักให้ดีไพ่บอกงั้นนะ ต้องเลือกที่ดีที่สุด อะไรที่ผลกระทบน้อยที่สุดถ้ามันจำเป็นต้องเสียมันออกไปก็ต้องเสียนะคะ เพื่อรักษาในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราไว้ ไพ่บอกประมาณนั้นนะคะ โอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ